ครับผมก็สวัสดีเพื่อนทุกคนอีกครั้งนะครับสำหรับในคลิปนี้นะครับก็จะมารีวิวการถอนเงินนะครับครั้งที่ สิบห้า นะครับกับเว็บ Timebucks นะครับผม ซึ่งที่จริงนะครับผมได้รับเงินนะครับตั้งแต่วันพฤหัสบดีแล้วนะครับ แต่ทีนี้ไม่มีเวลามาอัดคลิปอัปเดตข้อมูลข่าวสารนะครับ อ่าก็ขอถือหน้าโอกาสนี้นะครับมาอัปเดตให้กับเพื่อนๆดูแล้วกันนะครับผม ในวันพฤหัสบดีนะครับผมได้รับจำนวน ยี่สิบสาม เหรียญนะครับผ่านช่องทาง Bitcoin นะครับประมาณ สี่แสน ซาโตชินะครับผม เป็นยอดนี้นะครับผม สี่แสน ซาโตชิก็ประมาณ เจ็ดร้อย กว่าบาทนะครับผมณเวลาตอนนั้นนะครับราคา Bitcoin ตอนนั้นนะครับผม โอเคนะครับก็ถือว่ายังอุ่นใจนะครับสำหรับเว็บ Timebucks เนาะสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่สนใจนะครับผมจะแปะลิงก์สมัครของเว็บ Timebucks ไว้ด้านล่างวิดีโอนี้นะครับรวมถึงวิธีสมัครนะครับผมย้ำนะครับว่ามันเป็นงานสายฟรีนะครับไม่มีการลงทุนอะไรทั้งสิ้นนะครับเพื่อนๆสมัครได้ฟรีเลยนะครับแล้วก็ไม่มีข้อผูกมัดอะไรนะครับเราสมัครเสร็จเราจะทำหรือไม่ทำก็ได้นะครับผมไม่มีเงื่อนไขไม่มีข้อผูกมัดอะไรทั้งสิ้นนะครับผมที่สำคัญเพื่อนๆอย่าลืมนะครับสมัครกระเป๋า Bitcoin นะครับหรือใครที่มีกระเป๋า Bitcoin อยู่แล้วนะครับก็ใช้ได้เลยนะครับหรือบางท่านอาจจะมีกระเป๋า Payeer นะครับซึ่งก็สามารถรับเงินผ่านกระเป๋า Payeer ได้เหมือนกันนะครับผม ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ สำหรับงานในเว็บ Timebucks นะครับก็ มีหลากหลายเหมือนเดิมนะครับมีทั้งงานตอบแบบสอบถามนะครับการดูคอนเทนต์นะครับ การโพสต์คลิปวิดีโอบนแอปพลิเคชันแอปพลิเคชัน TikTok นะครับผม การดูวิดีโอนะครับการช้อปปิ้งผ่าน AliExpress Express นะครับผม <laughs> อ่ะทีนี้นะครับมีข่าวดีจะแจ้งให้ฟังนะครับ คือวันศุกร์เมื่อวันที่ผ่านมานะครับเขาจะมีการจับรางวัลนะครับโดยเขาจะนำ คะแนนตรงนี้นะครับเป็นตั๋วชิงโชคนะครับของเราไปสุ่มนะครับไปสุ่มจับรางวัลนะครับซึ่งก็มีคนไทยนะครับคนนี้เลยนะครับได้รางวัลที่หนึ่งนะครับรางวัลใหญ่นะครับผม คนนี้ก็ยินดีด้วยนะครับผมไม่รู้ว่าเขาคือใครนะครับ ก็อยากให้แอดเข้ามาในกลุ่ม Timebucks Thailand นะครับซึ่งเป็นกลุ่ม Facebook ที่ผมตั้งตั้งขึ้นมานะครับเพื่อ อัปเดตข้อมูลข่าวสารชี้แจงนะครับแล้วก็แจ้งเตือนแบบสอบถามนะครับผมในกลุ่ม Facebook นี้นะครับเพื่อนๆคนไหนที่สมัคร Timebucks อยู่แล้วนะครับแล้วยังไม่รู้นะครับช่องทางในการหาเงินนะครับยังไม่รู้แนวทางในการตอบแบบสอบถามนะครับก็แอดเข้ามาในกลุ่ม Facebook ได้นะครับผม ผมยินดีให้ข้อมูลยินดีสอนเพื่อนๆนะครับผม คนนี้เลยนะครับคนนี้ชื่อ user ทีละสะ ทีละสะ เป็นคนแรกนะครับของประเทศเรานะครับที่ได้รางวัลใหญ่ขนาดนี้นะครับซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยก็มีคนได้ห้าสิบเหรียญนะครับรางวัลที่สองนะครับ ก็คือสัปดาห์ก่อนหน้านี้แต่สัปดาห์นี้นะครับคนนี้เลยนะครับสองร้อยห้าสิบเหรียญยินดีด้วยนะครับผมดวงดีมากนะครับ ผมยังอิจฉาเลย อ่าทีนี้สำหรับคนไหนที่สงสัยนะครับว่าตั๋วตรงนี้นะครับ มายังไงนะครับ ก็คือตั๋วตรงนี้เนี่ยก็คือ ถ้ามันจะเกิดจากการที่เราทำงานนะครับ หาเงินบนเว็บ Timebucks นะครับหนึ่งเหรียญจะเท่ากับ หนึ่งพัน ตั๋วนะครับ อย่างเช่นผมไปตอบแบบสอบถาม ได้มาหนึ่งเหรียญนะครับ เขาก็จะให้ตั๋วผมมาด้วยอีก หนึ่งพัน ตั๋วนะครับผม ทุกวันศุกร์นะครับ เขาก็จะนำตั๋วตรงนี้นะครับ ไปสุ่มชิงรางวัลนะครับ ไม่รู้ว่าศุกร์นี้ศุกร์หน้าใครจะเป็นผู้โชคดีอีกนะครับ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ก็แจ้งข่าวดีด้วยนะครับผมคนไทยได้นะครับ ก็อีกแอบอิจฉานิดหนึ่งนะครับ แต่ก็ยินดีด้วยนะครับ คือเขาทำบุญมาเยอะนะครับ ส่วนผมไม่ได้ทำบุญมา <laughs> โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกัน ใครที่สนใจนะครับ ลิงก์สมัครแปะไว้ด้านล่างวิดีโอนี้นะครับ รวมถึงวิธีสมัครด้วยนะครับ แล้วก็กลุ่ม Facebook นะครับ ลิงก์กลุ่ม Facebook ก็แปะไว้ด้านล่างวิดีโอนี้นะครับ สนใจก็เข้ามาพูดคุยในกลุ่ม Facebook ได้นะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับก็มีเพียงเท่านี้นะครับ แล้วก็อย่าลืมฝากกดติดตามกด Subscribe นะครับ ที่สำคัญอย่าลืมกดรับการแจ้งเตือนนะครับ คลิกที่รูปกระดิ่งนะครับผม โอเคครับผม ขอบคุณมากครับ